สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูรถ คลิก125นะครับในการทำดิสเบรคหลังนะครับผม คือคันนี้เนี่ยเอามา modify ก็หมดไปหลายอย่างนะครับผม คือคันนี้ก็ทำไปหลายอย่างนะแต่ว่าถ้า มาเน้นก็มาเน้นที่ดิสเบรคหลังนะครับคือคันนี้ทำดิสเบรคหลังนะครับแล้วก็ เอาดิสเบรกไปก่อนแล้วกันครับปั๊มเนี่ยใช้ปั๊มธรรมดานะครับแล้วก็อยู่ด้านในนะครับผม เป็นปั๊มธรรมดานะครับคือตามราคาลูกค้าที่ให้มานะลูกค้าต้องการราคาเท่านี้ก็ เลยใส่ได้เท่านี้นะครับ นี่เบรกหน้านะเบรกหน้าเนี่ย นี่เบรกหน้าเนี่ยผมก็ไปทำมานะ คือมันไม่ได้ใช้ดึงอะไรแล้วเนี่ยมันก็ เนี่ยปกติมันจะดิ้นได้ อิสระนะครับจะมี2ท่อนใช่ไหมนี่ผมก็ไปเชื่อมมานะครับ นี่ผมเชื่อมมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ ให้มันอยู่ด้วยกัน อาจจะมองไม่เห็นนะ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ เวลากำมันก็จะ มาด้วยกันเลยนะ เชื่อมติดกันเลยนะครับมือเบรกกับไอ้ตัวนี้นะ มันจะได้ไม่ดอกแดกดอกแดกนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเบรกด้านหลังนะนี่ ก็จะเป็น ปกติที่ใช้กันนะครับคืออันนี้เป็น ปั๊มเบรก เวฟ 125R นะครับ2 pot นะครับ แต่ว่า arm ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับคือเอาไปเชื่อมเสร็จมันก็ลอกนะครับทีนี้ก็เลย มาขัดๆสักหน่อยหนึ่งแล้วก็พ่นสีดำทับลงไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เลยจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะ นี่แหละ นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งผมก็พ่น ทับให้นะครับขัดๆพ่นทับให้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนยางหน้าหลังเลยนะ ด้านหน้าไอ้ด้านหลังเนี่ยใช้ของมิชลินนะครับ มิชลินPilot Street หรือไงเนี่ยนะครับ Pilot Street 90 90 นะครับล้อหลังนะ นี่กระดาษยังติดอยู่เลยนะครับกระดาษติดยางใหม่นะ มิชลินนะแต่ว่าล้อหน้านี่ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะ ล้อหน้าก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่าเป็นของ Maxxis นะครับ Maxxis เบอร์80 90 80/90 ขอบ14นะครับผม นี่ลายอะไรไม่รู้นะครับ ใครอยากเปลี่ยนยางหรือว่าใครหาที่เปลี่ยนยางอยู่แวะมาหาผมได้นะครับนะ ก็อยู่ในซอยเอกชัย 83/1 นะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางมีพร้อมนะครับแล้วก็ พยายามจะไม่ให้ล้อของลูกค้านะครับ เป็นรอยนะครับผมคือจะป้องกันให้มากที่สุดนะครับ คันนี้ก็เสร็จแล้วนะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่เลยสาย ดำเดิมนะครับแล้วก็ มาดูด้านข้างด้านหลังนะ แบบนี้นะหนาๆสีดำอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับเพราะว่ามันดำนะ คือคันนี้เนี่ยก็จะทำ หลายอย่างอยู่ คือจะทำชุดข้างด้วยชุดข้างก็คือจะ ปรับองศาให้นะครับปรับองศาก็13องศาสองข้างแล้วก็มีจุก1มิลนะแล้วก็ใส่เม็ดเบอร์12กรัมแล้วก็8กรัมนะครับให้เขานะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ประกอบท่อนะครับผมแต่ว่าไอ้เม็ดเนี่ยยังไม่ได้ลองวิ่งเลยนะแค่ใส่ให้เฉยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังนะคันนี้เปลี่ยนโช้คหลัง นะครับและการทำก็เปลี่ยนโช้คหลังแล้วก็เปลี่ยน ลูกลอยปั๊มติ๊กนะครับผม ทำเยอะอยู่นะคันนี้ก็ แล้วก็มา ยังไงดีสวิตช์ไฟเบรกขวานะครับมันพังนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ แต่ไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีแต่เปลี่ยนแต่ให้นะครับ นะเปลี่ยนแต่ให้แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันโช้คนะครับใส่น้ำมันโช้คใหม่นะครับ ให้มันแข็งขึ้นนะครับอันนี้มันของเก่ามันเก่ามีแต่ สนิมหมดแล้วนะผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะแล้วก็เนี่ย แต่ด้านในนะครับ เนี่ย แต่เปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็น้ำมันโช้คผมเซตใหม่นะครับเซตใหม่เลย นะแล้วก็ปั๊มล่างเนี่ยผมก็ เอามาทำความ สะอาดใส่จาระบีใหม่นะครับด้านในนะด้านในเสานี่นะ ก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ยางนี่ เปลี่ยนใหม่2เส้นเลยนะ ลูกค้านำมาเองนะครับ ผมมีแค่หน้าที่ทำแล้วก็บางส่วนที่ซื้อใส่ให้เขาผมก็ซื้อใส่ให้นะครับตามที่บอกนะ นี่ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถ คลิก125คันนี้นะครับผม โอเคคลิปนี้ผมถ่ายเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายหน่อยสวัสดีครับนี่ท่านผู้ชมคนหนึ่ง หันหลังบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย